ได้บาง3โต
ผมเจอทำไม
ไฟว่าสีนี่ก็ควงแล้ว
อันนี้เป็นหัวกระหอก
เออโหรถดุดผมเอง
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนานะ มื้อนี้ก็เฮาสิได้ย้ายไปอยู่บ่อนใหม่ทุกคนเดี๋ยวได้ก็ไปติดตามไปรับชมนำกันนะ พอพวกเฮาสิพากันย้ายไปอยู่ทางใด นี่ก็เริ่มเตรียมเครื่องเตรียมของนะเดี๋ยวพากัน ย้ายบ่อน อะไร โอ้มีหน่อไม้ไปกินน้ำ
คือเนี่ยมันได้กินได้เหรอ
เออ
ชอบนี่ก็ยังมั่งเนาะ
ชอบไม่ว่างนะตี
เยี่ยม ไปได้บัดนี้
ย้ายบอล
ย้ายบอลย้ายบอล
ลุยบาทนี่ เดินทางไปอยู่บอลใหม่ อ่ะบัดนี้ก็พวกเขาพากันย้ายฐานที่ตั้ง ไปอยู่บอลใหม่ ก็ปั้นขายทหารหนูนะ ย้ายฐานทับเลย ไป เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันแหละ น่าสิไปอีกฝากเบื้องหนึ่งทุกคน นี่ก็เอาขี่ เรือมานี่ครับถือว่าหลายชั่วโมงเลย ชั่วโมงปลายไปละ บ่แม่นหลายดอก เออ จักเว้าแนวใดบ่ อ่ะ นี่ก็เฮาขี่เรือมากะ ประมาณชั่วโมงปลาย แต่ก็ พุ่นแหละ เดี๋ยวมีแต่สิได้ไปอยู่บ่อนใหม่ก็จักไปอยู่บ่อนใดเดี๋ยวเพิ่นพาไป ถือว่า เฮามานี่มีคนพื้นที่หลายเด้ คนบ่แม่นคนพื้นที่ก็4คน <laughs> เฮ้เฮามาฮอดก็ ทีมงานกำลังซานำซายังออกจากเฮือน
อากี้ไม่ต้องเมียไม่ต้อง
เขาไม่ได้เชื่อเลย
เอา ไป เอ้ยละเอ้ยนี่ชงชิว
ไปเลยไปเลย
อย่าจับเด้อกูอยากเอ้ยให้
เออสไลด์ตัวยูทูบเบอร์ ลิด
เงินบ่แสน
สไลด์ตัวไหม
ใช่
มีแต่เอาจักใส่กันประกอบจักใส่แล้วก็ เดินทาง
น้ำมันถูกจบ
ของไปจนเลิง
<laughs> เนี่ยได้ลำบากว่านะบ่
ตะกี้มาบ่ได้เลิกได้เลิก
แสนวิวแสนลำบาก
นี่แหละ นายพัน บอกอยู่กันสั่นและเศร้าเด้อ ให้เศร้าซะ
สิเดินต่อที่
เอออย่าว่าสิเศร้า
บุตุ้ง
แห้งเสียบให้มันหนักกว่าเก่าบ่
กำลังเจอไหนไปไป
บุสุลี ลิ้นบุตุ้งตัวไม่น่าต่อ
เอาที่ไหน
<laughs> อะไร เร่เข้าป่าให้สำนักก็อยู่ได้แล้ว
เอาชีวิตรอดแล้วคนเดียว
เอาชีวิตรอดอยู่ในป่าแล้วนะ
พอดีเลย
มีหน่อไม้ครับอันแจว
แสนวิวเลยแสนลำบาก
เอาชีวิตรอดคนเดียวอยู่ในป่าบ่มีหน่อไม้ต้มแล้วก็
หัวหน้าไพ่และหัวหน้าฝ่าย
จะต้องเอาเตียนจม มันอันตราย น้ำเกลืออย่างเดียว
ไม่หิว
ยาก็บ่อยู่บ่ชูน้ำเกลือเนาะ กันน้ำเกลือยังบ่เศร้าครับ
ยังน้ำกัด เหล้า อันนี้ เราแซ่บแซ่บแซ่บดีแต่ว่าดีบาทเดียวเลยนะ
แซ่บเช่า
ใช่เราบ่
เรามีอยู่ที่
เรา ในพันเติงในทองใส่มันเลย
โอ้ ยางบ่เป็นได้คอยได้บ่มีเหล้าได้
กล่องในไพรเลย
ไปได้ลุยต่อได้บ่นี่ ยางมันไม่ได้
เอ้ยมวยไอ้น้ำมวย
สะดวกหลาย
ใจ
มีเบ็ดฝรั่งเบ็ดนั่นน่ะ สะโดนี่บ่ได้อึด
โอ้
สิทธิ์นั่นได้
สะโดปลาขายบ้านเอิญปลาขาย
โอ้
ย้ายไปวัดใหม่
ทางสตอฮะอากู นี่จะเข้าไอ้ลอย นี่นะนี่ ตอนนี้มานี่500,000ลอยไปบนเที่ยวหนึ่ง500,000 500,000ลอยมันเหมือนขึ้นเว้น
นี่สัญญาณดีสุด และ คือบ่พันเลย ไปฮอดเมืองทะบังทองเลย
เดินทางมาฮอดเลยเดี๋ยวเราสิมาพักอยู่ในนี้บัดนี้ ย้ายจากบ่อนผู้มา แล้วก็มาอยู่สนผู้ปากเมืองนี้
ตราเย็น
ทั้งเทิงนี่จะเป็นน้ำตกน้ำยังความนะ มาเจอนก2-3ตัวนะ
ข้ามก็ไอ้เรื่องนี้ เฮาสินอนเฮาอยู่เทิงเรือสินอนบ่นอนเก่านอนเก่าเนี่ย กายคอนไม้หนึ่ง
ตามจะได้ถอยได้
โอเคนี่ก็พอข้ามพากันกลางผ้าใบเป็นที่เรียบร้อยนะ มันนี่ก็ใหญ่มาอยู่บอนนี่ละ ไหนมาอยู่บนไหมมันๆเลยเนาะ
สวัสดีแม่นต้องให้มันใจนั่นแหละ โอ้โหคักได้
<laughs> โอ้
ต้องมัน
เจ้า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 เลยเอา แต่ละคนก็มากอะพากันเตรียมที่พักที่เศร้า แต่ได้นะพันไปไอ้ทางได้มันนี่
เรื่องแล้ว
อยู่ถึงพุ่นแล้วเนาะ
ต้องได้ไอ้แท้บัดนี้
ไอให้มันแน่นอนนะ
เออ
สิไอ้นี่ก็คอยได้ไอ้อยู่แล้ว เจ้าเด้
ไอ้ก็ ให้มันแตกคักๆได้
โอเคเจ้าพังโลดเด้อ
โอ้นั่นแหละสิตาว่าง
คันคอย มื้อใดคอยมานถือว่าคอยได้มื้อนั้นแหละเจ้าพังโลดเจ้าเบิ่งโลด
<laughs> เออ
เจ้าพังโลด
นี่มันได้คือยาวนี่
ได้บาดอนไปเลาะทางได้โอ้
ทางนี้ บ่วังปานใดดอกอันนี้
ต้อง ต้องให้
บ้าต้องวังในใด
ยังบ่เซียนกับปลานี่นะว่าอะไรกะ
ยังบ่คุ้นเคยเนาะ
คือกันแหละเนี่ยงอมๆเท่าๆไปแล้วไปทางเก่าลบทางเก่า
เออ เออ
ได้พากันกลางที่พักที่เช่าเรียบร้อย
นั่น
โอ้ยจองก่อนเลยได้จะหน่อยบ่ไกลกลางก่อนนี่แล้ว
ปอ โท ไผว่านั่นน่ะภู
เออ
เพิ่นเอาก่อน <laughs> ได้บ่เดือน
สบายดี
ไข้ขึ้นแล้วบ่
โดย
ดีขึ้นเลย พอยัง
เช้าๆนี่มื้อนี้
ได้เนาะ
โดย <laughs> เมื่อวานนี้ยังบ่ได้
งานบ่ได้ก็เฮือได้ก็มีขี้เฮือ
มื้อ กี่เหือเลาะหาบ่โอ้แน่นอนอ่ะก็ถือว่า
โดย
เมื่อวานนี่เพิ่นก็ เจ็บหนักแหละเจ็บแข็งนะก็
เจ็บ โดย
ไปใช้บ่ได้เมื่อวานนี้ ได้แต่เลาะแถวไกลๆเนาะ
ขอบใจ อ้ายเพิ่นชูอาหารมากิน
เอาก็ถือว่าเมื่อวานนี่มัน มื้อนี้ก็สิมันอีกเนาะ
โดย
<laughs> คันได้ คันได้ก็แม่นมันโลด
ทำบ่ได้จ้า
เอา
ดูหล่นแล้วกูโดน
ไหนดังพื้นดังไฟบัดนี้
โดย
พื้นก็พื้นเปียกเนาะ
เปียกยากเลย
ดังยากนี่
คือมันสิดังมันจะลุก
นี่ก็
เมื่อวานนี้เรา
พากันพักผ่อน
ไปกันเลย
พักผ่อนกัน ตื่นนอนเลยก็ นี่ไปหาเลาะทุกคน ไปหาเลาะป่าเลาะดงคือเก่าเนาะ จักสิได้หยัง จังได้ก็ ไปเบิ่งไปติดตามไปรับชมนำกันผ้าเลาะบ่มีหยังกันเลาะทุกคน เสียงเขาอยู่หลุมนะเสียงเขา ดูทุกคน นก หนึ่งโตสองโตนะ แต่เอาไปยิงนะเพราะว่ามันมีกระหอกกำลังสิลงมาอยู่ดิ กระหอกมันอยู่ในนี่ นกนกนก บิน พาบินคักเลยทุกคน ดูตัวนี้ ตัวนี้มาจับไกลๆเลย แต่ว่าพวกเขาท่ากระหอกนะ มันมีกระหอกห้องใกล้ๆนี่เลย อยากออกมาอยู่ไม่ได้ จะน่าก็นลงมา เห็นคักกันเลย เสียงกระหอกอยู่เทิง เสียงนกอยู่หลุม เห็นป่ะนะอยู่ได้อันนั้นเลยทุกคน อยู่ได้วางไม้งอออกมานะ เอ้า <laughs> สรุปทุกคน พากันมาก็ คือ โอ้ มีแต่แนวผสมประกอบนะมันนี่ มาอะไรก็มันเคลื่อนที่นี้ ยิ่งแบนเป่าเบิ่งกะ มันบ่เข้านะ มันบ่เข้าเป่าก็พอดี ลมก็หมดบาดนี้เอ้า เข้ากันอะลิ โอ้ตายตาย แสดงว่า เฮาขึ้นมานี่ขึ้นมาละลา เออ โอ้ แม่นนั่น อ๋อโถ่ แม่นพากันนั่น
ไปให้
นอนเล่นอยู่พู
กินต้น
ก็แล้ว
ง่ายๆลมตะพุ่ง ว่า
เออ
ฟานเลน
อ่ะ พอดีเฮาเดิน ทางหน้า นะ พากันมาหายิงนกกันทุกคนโอ้ย ความสวยบัดมาเบิง อันนี้ยังอยู่คือเก่านะ อันนี้มันบ่มุน อันนี้มันบ่มุนแหละพอดียิงนะมันออกแต่ลม ยัง10ลูกอยู่คือเก่า โอ้ตาย แสดงว่าอันนี้มันเพเลย โอ้ เสียดายนะ ยิงจนล่มหมด แต่บ่ได้เบิ่งว่าลูกมันออกหรือบ่ แต่ตอนเฮา อันน่ะเป่ากะคือว่าออกได้ เอ้าจากได้ก็ยาทุกคน ความสวยบังเกิดมัน เป็นขอผิดพลาดของเฮาเอง มีแต่เดินทางกลับ บัดนี้ก็มีแต่ไปหาของกินแล้วบัดนี้หน่อไม้พู้นแหล้วทุกคน หาตัวมัน ได้แน่นอนพู้น โอ้ต้มหน่อไม้ ทีมงานก็พากันมาครบหมดแหละ ได้บาง3โต
บ้าผมมันจะทำไม
ไม่เจอที่ละ
เออ
เราสมที่
ไพ่วาสีนี่ก็ควงแน่นี่
อืม
สามโต
แล้วก็
ถึงแล้วจะว่าโอ้พิษจังนี่
เนี่ยได้ ในพัน
ฮะ กระหอก
ได้ยังไง
กระหอกสามโต
ก็ห้อง อะไร
ดีได้
เด้อ
เออยันว่า
หากคอยเป็นผู้เจี๊ยกหมอน่ะเป็นผู้หญิง
อย่าว่าสิเอออย่าว่าสิเอาตัวแดงๆมา
ก็อยากได้อยู่แต่มัน เลือกหลาย
เออบ่ได้เนาะ
มือนี้
เอา
โอ้เอาประแดกขาบ่หนูวาย
แสดงมี
ยังมีผ้า
เนื้อปลาก็ยังมีให้
เนื้อปลายังมีนอนเหรอ
ยานวะ เออ โอ้ได้ยังละซะ
อยากละ ต้นเสียงเสียง
ไปยายดังวิเจียก
เขาคิดว่าไอ้ดอนไปทางนี้ได้
คือจุกคนตาอันนี้กูดัง
ตำแคมซีบ่แม่
อันนี้ก็แกงเห็ด แกงเห็ดปวกใส่วาย
หัวก็สิแห่แดง
ใส่หมอตี
อืม
นี่แล้ว
มีหยังแน่นี่ฮะ
ก็ฮอก
เลือด
เออใส่กระหอกพร้อม
โดย
สรุปแล้วกระหอก4โตมื้อนี้
แม่นแม่น
โอ้ ก็หอก4 แล้วก็อันนั้น 3เนาะ
ใน นาย พันกี่เคปเพิ่นได้บางหน่อยนะ3แล้วก็นูวายตัวหนึงแล้วก็หอก้ตัวหนึง
เออ โอ
พอยิงมันแหงก็ได้เนาะหักหัวมัน
เป็น 5ได้เราก็ได้เนี่ยแต่มันไปเรื่อง
โอ้
เราเพียงเหยียบหางมันห้น่อยแล้วก็ยัดปืน
โอ เอา
ไปเรื่องเอม
เฮงๆมื้อนี้
พอมันพูดได้แต่หางมันโอ้เธอนึ่งเลยก่อนเคยโอ
ในบลองนี่มาเย็ดเจาะมา
้
เฮ้ยบ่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 
มันแสบแสบอันตรายนี่นี่กลัว
อืม
ใช่แล้วเมื่อกี้นี่ยาเหี่ยวเงินชีดี
เรา ฮีโร่แสบ พักอะไร
บราบรากิติเนี่ย
คนติไม่เลยจิมติไม่เจอเลยเลย
โอ้มันนี่เนาะ
อืม
มากูเย็ดเจาะมันเลย
เอาเจาะ
โอ้
เรื่องไม่เลย
หายไปแล้วเนาะอัน
มากูเย็ดเจาะมันจุนี่
ตีนกับอันหางน่ะ ก็หอกนะ โอ้
เนี่ยมา
จีประจบตอนนี้ มันนี่ไม่เจาะอย่างกี่กูรับปฏิยากูรับปฏิน้องปรึง
มาประเดี๋ยว
เอานี่
ประเดี๋ยวแล้ว
ไอ้
เสียงปอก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 จะคือผักลาบงานดองนี่เนาะ <laughs> มื้อนี้ เฮ็ดลาบ ลาบกระหอก อืม กับบางมีบางผสมผมบ่
ใส่ แม่นใส่กับบางหน่อย
เออ
ก็คมคือกันในบางหน่อย
ไม่คาพร
เออ
ไปยืนทางหลังมันก็พอให้เจ้าก็พอ
เอาเรียว
บ่เมาดอก
พอเนาะ
อันนี้เป็นหัวกระหอก
เออเดี๋ยวหัวหลุดดุดกับผมแม่น
โอ้ห่างมันนะไอ้ไก่
ฮะ
ห่างหนูห่างหนูห่างหนู
อันนี้ได้
ต้องพักเกี่ยวเขาลงได้
บอกกินอิ่มที่
เลยทายได้จัน
มาเลย
กิน
ดีๆเลย
ว่าแค่คันที่นอนเลยก็ได้
ผู้หญิงยาหรือกินโลดผู้หญิงต้องท้าผู้หญิงผู้หญิง
อ่ะ
เศร้าไปเลย
นี่ก็
น้ำเกลือ
สูตรทางเฮาพุ่นแหละ
บ่
รอมันเลย
บัดนี้
เอาใส่เลยบ่แม่นว่าสิจุ่มน้ำไม่ใส่
พันแอดเป็นคนเฮ็ด
แม่น
อะไร
ก็คือลวกก่อน
ใช่แล้วให้มันแห้งเลยไม่ต้องเหยียบยังอีก
อันขัว ให้มันสุกก่อนเนาะ แต่บัดทางอัน
โค
ทางเขาผัด
สูตรทางนี้ต้มก่อน
ต้มก่อนนะต้มทั้งโตแล้วก็มาผักได้ แต่ก็คือกันทุกคนคือกันสรุปไปแล้วครับเพราะว่าอันนี้
คือกันนะ
เอาผักเลยมาอันนี้มันผัดอันนั้นไว้เนาะ
สุกไว้
สุกไว้
ลองชิมซีมือเราก่อน
ลองมึงดู
จักสิเป็นใด
ระดับพันแอดเฮ็ดเลย
จักชิมเมืองจักบาทมันซีมือเราเนี่ยก็สิแซ่บดอก
เบาอาละ
โอ้ยตายแล้ว
โคตรว่าซิมเนาะจนเข้าปากมาจังได้ เป็นอะไรเป็นอะไรเห็นเงึง
คักอยู่ได้จ้ะ หยอดดูเด้อ
เผ็ดขนาด
ไม่มันตี
มันมีได้ชมชื่อเหรอ
ถ้ามีมักนาวตาดเลยเนาะ กุ้งยังมาเชิมมัน
สองไอ้น้องมาตักอาหาร
น้องเอ้ย
อันเนี้ย
ในผ่านเดือนกับน้องดา
เอาไว้บนนี้เนี่ยบ่
เพราะว่า เฮ็ดจำนี้ยัง มีเสริม
ลาบก็หอกเลยก็
ไป
ยัง
ไปให้เจ้าที่เจ้าทาง
แกงเห็ด
ลาบ
ให้ช่องมือแล้ว
ไอ้ไก่
เปลี่ยนอีกไปจะให้
ลาบกระหอกบสู วายกับ
ไปบ่เพียง
เออ
เห็ดปวกไอ้ลอย
อีกเจ้าที่เจ้าทาง
ไว้ก็เป็นปวก
ตึกคือเก่าว่าให้ บ่คอยช่องเถื่อละช่องเถื่อละ
มาหาสิให้
เออเราเจ็บตลอดเราให้
เออจึงบ่เจ็บอีก
เก่าแล้ว
แยกน้ำกันเจ็บ กันลงไปแยกน้ำอะไรเนี่ยมันแล้ว
โอ้ผักเอากันเนาะผักกันเลย
เอาพัดมา
เอาไม่เอาไม่ถอย
ไปเลย
ให้ เอาเด้อจะกิน
มานั่งแน่
มาฝากกันเริ่ม เออไก่แบง กี่มัน
มาทุกคน นี่ละ
อาหารพร้อมข้าวพร้อมทีมงานพร้อม ไม่ได้จกใส่ปากย่ำมันได้ มา
หิว
บาเลาะเราบอกไปจะกินไปใช่แล้วนอนเราบอกบาเลาะนะ
ข้าวทุกคน
เออบ่
เอานี่ก็พากันกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยก็เดี๋ยวสิได้พากันพักผ่อนนะทุกคนคือเก่าละ มื้อนี้ก็ อาหารการกินก็กระหอก นานี่สิเป็นกระหอกเลย <laughs> เอาจังไดก็ตามนะ เดี๋ยวคลิปนี้ วิดีโอนี้เฮาก็สิจบไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าวิดีโอหน้าพบกันใหม่เด้อทุกคนบ๊ายบาย
ตะถือ
นี่แม่แม่ นี่ละฟองเอ้ยฟอง
ฝนตกแล้วตอน พากันนอน นอนก็ฝนตกตอนประมาณ โอตี 2:30 <laughs>